น้อย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองขอนแก่นของเรา มีคลังพลังคลังหนึ่งสีแดงแดงแรงมากพร้อมมาเลย โอ้กระโดดมาก็มาด้วยก็ได้มาเลยมาเลยวิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาเลยไก่พร้อมไก่หลับ หลับหมด พอเช้าขึ้นมาไก่ตื่นพร้อมกัน ขันพร้อมกัน ส่วนไก่จะไปคุยเกียหากินปลาก็วิ่งเข้าปลาก็กิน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 จนตัวมันใหญ่กินกินกินจนตัวมันใหญ่ เจ้าไก่คุยเขี่ยหากินกินจนตัวใหญ่แล้วก็คอยมาเติมพลังไว้ในคลังพลังของพวกเราเอาละเจ้าไก่ไหลไหนดูสิครับใครจะมาเติมพลังก่อนบ้าง
เอาไก่ถึงเวลาแล้วมาเติมพลัง
ไก่คอยเติมพลังเติมพลังเต็มที่เต็มคลังพลัง แต่ว่าไม่ใช่ว่าพลังอยู่ในคลังพลังตลอดไปนะก็จะมีกลุ่มของเจ้ากบทั้งหลายที่อาศัยอยู่เอาเปิดตัวเจ้ากบหน่อย โอ้โห กบพร้อมไหมกบพร้อมไหมนี่คือกลุ่มของเจ้ากบกบ พร้อมแล้ว มือกบ ตูนกบ ตีนกบ ปากกบ ลิ้นกบ โอ้เจ้ากบ ฝนตกมันออกหากิน จับมือกินกระโดดหากินมองหาแมงเม่า เอา เมื่อ แล้วก็ทีละตัวไปเติมพลัง ตัวแรกเติมพลังปุ๊บ กระโดดได้เหมือนเดิม ตัวที่สองเติมพลัง ตัวที่สามออกบ้าง ตัวที่สี่เติมพลัง เจ้าไก่คอยให้พลังเจ้ากบคอยรับพลังทุกคนก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง มีแก๊งกินไก่
เราได้อะไรจากพลังนั้นล่ะ
ได้เลยล่ะคนที่ไปเติม ในใครชอบไปเติมพลังให้คนอื่นบ้าง ดูคุณลุงคนนั้นสิหน้าตาแกก็
ความเศร้าความเหงาง่อยเป็นสดใส ชีวาสิ้นโอบกอดไว้ไปด้วยกัน ความเศร้าความเหงาง่อยเป็นสดใส ชีวาสิ้นโอบกอดไว้ไปด้วยกัน
ขอเสียงปรบมือกับผู้ชมทุกคนด้วยครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรากลับบ้าน